หมูห้าตัวพี่น้อง ห้าตัว ห้าตัว วันนี้จะเอาอีกรอบเย็น จับอีกครับ ห้าตัวครับพี่น้อง งัวเขาเจ้าก็มีแต่ตัวงามๆ พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆ โอ้ งัวเขาเจ้า เขาก็ใกล้สิเกี่ยวแล้ว เขาก็ใกล้แล้วครับ ใกล้เกี่ยวแล้วครับ แปลกบ่ครับหมู บ่มีหูดาก ฮูเยี่ยวกับฮูถ่ายใส่รวมกันเลย